ผู้ชมคะมาดูบรรยากาศการเมืองค่ะ หลังจากที่ตอนนี้เนี่ยเริ่มมีความชัดเจนหลาย ๆ อย่างมากขึ้นโดยเฉพาะบัญชีปาร์ตี้ลิสต์นะคะแล้วก็พรุ่งนี้ค่ะจะเป็นวันรับสมัครเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตก่อนนะคุณกาวาวถัดมาวันที่
ค่ะ
4 จะเป็นแบบบัญชีรายชื่อ ทีนี้กกต.ต้องออกมาเตือน พอได้เบอร์ได้หมายเลขแล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังคือขบวนแห่ ถ้ามีดนตรีเนี่ยหมิ่นเหม่นะคะ อันนี้ก็เลยต้องออกมาเตือนกันก่อนจะได้ไม่ทำผิด แล้วก็จะได้ไม่เสียหายในภายหลังค่ะ ไปดูคำเตือนของกกต.นะคะ อย่างที่ทราบกันว่าวันพรุ่งนี้นั้นจะมีการรับสมัครสสแบบเขตก่อนวันที่ 3 ถึง 7 เมษายนนี้นะคะกกต.เองชี้แจงแนวทางปฏิบัติในส่วนของการรับสมัคร ก็คือตอนนี้วันที่4 3 ถึง 7เนี่ยเป็นในส่วนสสเขต4 ถึง 7เนี่ยจะเป็นวันรับสมัครแบบบัญชีรายชื่อ แล้วก็ต้องแจ้งรายชื่อบุคคลที่พรรคการเมืองจะเสนอ ให้ความเห็นชอบเป็นนายกรัฐมนตรี ทีนี้ผู้สมัครรับเลือกตั้งพรรคการเมืองและคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะคะที่จัดขบวนแห่จัดกองเชียร์เข้ามาในสถานที่เลือกตั้ง ให้กำลังใจกับผู้รับสมัครและพรรคการเมืองในวันนั้นเนี่ยต้องระวังว่าเมื่อกระบวนการสมัครจบสิ้นลง มิควรเขาใช้คำว่ามิควรจัดขบวนหรือกองเชียร์ออกจากสถานที่รับสมัครไปตามถนนตำบลหมู่บ้านในลักษณะแบบนี้อีกคือลักษณะกองเชียร์ที่เป็นขบวนแห่นะคะเนื่องจากว่าเคยมีคำสั่งศาลอุทธรภาค 1 และคำสั่งศาลอุทธรภาค 4 วินิจฉัยเอาไว้ทำนองเดียวกันนะคะว่าการจัดขบวนแห่และรถยนต์ติดป้ายหาเสียงของผู้สมัครภายหลังสมัครรับเลือกตั้งเสร็จสิ้นแล้ว ขบวนนี้ไปตามชุมชนและมีการแสดงดนตรีหรือการรื่นเริงใดๆก็ตามถือเป็นการจูงใจผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งให้ลงคะแนนเลือกตั้งให้แก่ผู้สมัครรับเลือกตั้งอันเป็นการหาเสียงด้วยการจัดให้มีการรื่นเริงซึ่งขัดต่อกฎหมายเลือกตั้ง กกต.ฝากเอาไว้ประเด็นนี้แล้วก็บอกว่าสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมจากคำสั่งศาลอุทธรภาค 1 และคำสั่งศาลอุทธรภาค 4 นะคะอันนี้ก็ต้องทำกันบ้านกันนะคะสำหรับพรรคการเมืองในส่วนที่พิจิตรค่ะที่อาคารหอประชุมใหญ่ศาลากลางจังหวัดพิจิตรนะคะนายชยาสมทวินปลัดจังหวัดนี่เขาก็ร่วมกับผู้ตรวจการเลือกตั้งคือคุณสุรัตน์กองเทียมแล้วก็เจ้าหน้าที่มีการซักซ้อมทำความเข้าใจเกี่ยวกับการเปิดรับสมัครสสพรุ่งนี้จะเป็นวันแรกของสสเขตนะคะก็เปิดรับกันตั้งแต่ 8:30 น.ถึง 16:30 น.ที่หอประชุมใหญ่แห่งนี้มีการคาดหมายกันว่าวันแรกเนี่ยกองเชียร์จะมาเยอะผู้สมัครก็จะแห่แหนกันมาน่าจะเป็นหลักเป็นพันคนเพื่อที่จะลุ้นหมายเลขแล้วก็ลุ้นพรรคที่ตัวเองชอบด้วยนะคะสำหรับการเตรียมพร้อมนี่เขาก็ประสานกับฝ่ายปกครองแล้วก็เตรียมระบบสื่อสารในการรายงานผลการรับสมัคร นอกจากนี้เนี่ยก็ให้ประชาชนเองก็จะได้ทราบข้อมูลและบรรยากาศการเมืองต่างๆที่จะเกิดขึ้นด้วยค่ะ ส่วนที่พะเยาค่ะพะเยานี่ร้อนระอุเลยนะคะท่านผู้ชมคือดูจากภาพได้ว่าตอนนี้ป้ายหาเสียงเนี่ยถูกกรีดเข้าไปที่ใบหน้านะคะโดนกันหมดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นรูปคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรของพรรคเพื่อไทยพรรคเสรีรวมไทยและรวมไทยสร้างชาติก็ถูกมือดีใช้มีดเนี่ยกรีดทำลายป้ายหาเสียงที่ติดอยู่ตามริมถนนสายหลักสายรองโดยเฉพาะจุดบริเวณริมถนนทางหลวงสายนครสวรรค์เชียงรายก่อนถึงแยกประตู อำเภอเมืองประตูชัยนะคะประมาณ200เมตรเนี่ยอันนี้จะเป็นป้ายหาเสียงของ3พรรคการเมืองถูกทำลายจนเสียหายนะคะ มีการสังเกตว่าตอนนี้ป้ายที่ถูกทำลายเนี่ยอันนี้น่าจะไม่ใช่สถานการณ์ปกติถือเป็นสัญญาณเริ่มส่งสัญญาณว่าการเลือกตั้งเนี่ยมีความเข้มข้นและร้อนแรงค่ะป้ายนี่ก็โดนกันหลายพรรคแล้วก็หลายจุดด้วยนะคะทั้งครั้งนี้พื้นที่ของพะเยาเนี่ยมีความดุเดือดทั้งอดีตสสหน้าเก่าแต่ละพรรคแล้วก็มีหน้าใหม่ที่มาลงสนามสสพะเยาคนดังๆที่เราคุ้นเคยกันนี่ก็คือร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าพลังประชารัฐคุณกะเหว่าอยู่ที่เป็นคนอำเภอภูกามยาวนะคะสำหรับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าค่ะเนี่ยไปหมดเลยหน้าตาไม่เหลือเลย
แล้ว ทำลายป้ายหาเสียงนี้มันผิดกฎหมายด้วยนะ
ใช่ เหมือนคุณจุรีเมื่อวานก็โดน
ดุเดือด ใช่
จุรีชาติพัฒนากล้านะ
ใช่ใช่จูรีจูรี
แล้วก็เอาหน้าเป็น
ดาว TikTok
standee ไป
ใช่ใช่นะครับว่าเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส
ค่ะ
ก็เหมือนกับงั้นก็เอาสิก็
ก็เอามายืนเป็นหน้าจุลีไปเลย
กองเชียร์ใช่ ส่วนการรับสมัครสสเนี่ยนะคะในวันพรุ่งนี้เนี่ยเมื่อวานคุณธนกรวังบุญคงชนะก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะที่จะรับสมัครสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งเนี่ยแล้วก็จะมีการจับเบอร์เนี่ยนะคะ
ค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็จะไป ร่วมด้วยไปให้กำลังใจด้วยพลเอกประยุทธ์นายกและรัฐมนตรีกลาโหมในฐานะแคนดิเดตของพรรครวมไทยสร้างชาติพร้อมแกนนำจะนำว่าที่ผู้สมัครทั้ง
อืม
33 เขตไปที่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงค่ะก็จะไปแหละไปให้กำลังใจกันนะคะส่วนวันที่ 4 เมษายนที่รับสมัครแบบบัญชีรายชื่อพลเอกประยุทธ์ก็จะนำสสบัญชีรายชื่อไปสมัครด้วยตัวเองเหมือนกันก็เป็นขวัญกำลังใจนะคะคุณผู้ชมส่วนประชาธิปัตย์เนี่ยนะคะคุณองอาจคล้ามไพบูลย์รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็บอกว่าเดี๋ยววันจันทร์ 3 เมษายนตี 5เลยอันนี้ไปเช้าหน่อยตี 5นะคะจะนำผู้สมัครสสกทมของประชาธิปัตย์33 คนเดินทางไปรับสมัคร รับเลือกตั้งที่สนามกีฬาเวส 2ก็คาดว่าจะไปถึงเนี่ยตอน 6 โมงเช้าละนะคะแล้วถ้าสมัครเสร็จปุ๊บ ก็จะเดินทางไปที่ศาลหลักเมืองแล้วก็วัดพระแก้วเพื่อสักการะพระแก้วมรกตเพื่อที่จะเอาฤกษ์เอาชัยนะคะจากนั้นเนี่ยก็จะเดินทางกลับพื้นที่เขตเลือกตั้งเพื่อเดินหน้าหาเสียงอย่างเต็มรูปแบบเพราะว่าหลังจากที่จะได้เบอร์แล้วส่วนที่ผู้สมัครสสของพรรคประชาธิปัตย์ทั้ง
อืม
400 เขตทั่วประเทศก็จะเดินทางไปสมัคร ตามเขตของตัวเองเหมือนกันนะคะในเช้าวันพรุ่งนี้ซึ่งตอนนี้ประชาธิปัตย์ว่าพร้อมมากมีความพร้อมมากที่จะทำงานรับใช้ประชาชน แล้วก็ตอนนี้ก็เดินหน้าหาเสียงกันอย่าง สนุกสนานนะคะตื่นเช้าทุกวันเลยนะคะอย่างวันนี้เมื่อช่วงเช้าตอน
ค่ะ
7:30 น.ประชาธิปัตย์นะคะคุณองค์อาจเอง มีคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกเนี่ยก็ลงช่วงหลังเราจะเห็นละ
เห็น 2-3 วันนี้แล้วค่ะ
ใช่นะคะเริ่มลงไปคุณสุชัชวีคุณวัฒนยาเนี่ยก็ลงพื้นที่ไปช่วยคุณออนอนงกาญจนชูศักดิ์ว่าที่ผู้สมัครสสกทมนะคะไปหาเสียงที่ตลาดเซนหลุยนะคะโอ้โหก็มีพี่น้องประชาชนเนี่ยเข้ามาทักทายแบบนี้นะคะเข้ามาขอถ่ายรูปด้วยก็มีแล้วคุณอภิสิทธิ์ก็ให้สัมภาษณ์ที่มาลงพื้นที่ช่วยคุณออนอนงนะคะก็บอกว่าคือวันนี้ที่มาที่ตลาดสดเซนหลุยส์เนี่ยก็เพราะว่า บุคลากรทางพรรคมีความคุ้นเคยกันอยู่แล้วก็เลยมาแล้วก็คุณออนอนงเองเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่ในพื้นที่มาตลอดไม่เคยทิ้งประชาชนเลยนะ แต่ว่าทีนี้ประเด็นเนี่ยมีคนเขาถามเพราะว่าตอนนี้มีหลายคนรวมถึงในโซเชียลมีเดียด้วยนะคะเขาก็มีการพูดคุยกันว่าแม่คุณอภิสิทธิ์จะกลับมาเป็นผู้แทนราษฎรอีกครั้งไหมคุณอภิสิทธิ์บอกว่ามันยังไม่ถึงเวลาค่ะเอาไปฟังเพิ่มเติมค่ะ
ผมว่าทุกคนมีโอกาสทั้งนั้นนะครับแต่ว่าทุกคนต้องทำงานหนักนะครับเพราะว่าการแข่งขันสูงมากแต่คุณอรอนงค์ก็เป็นคนหนึ่งซึ่งอยู่ติดกับพื้นที่มาตลอดนะครับไม่ได้เคยทิ้งพี่น้องประชาชนไปไหนครับ
อย่างหลายคนเองก็บอกกระทั่งในโซเชียลก็บอกว่าอยากจะให้อาจารย์กลับมาเป็นผู้แทนอีก อาจารย์ มองตรงนี้ยังไงบ้าง
<laughs> ยังไม่ถึงเวลาครับยังไม่ถึงเวลาก็มายินดีมาสนับสนุนในฐานะสมาชิกพรรคนะครับแล้วก็ในฐานะที่ได้มีโอกาสคลุกคลีกับพี่น้องประชาชนจำนวนมากโดยเฉพาะอย่างเขตเลือกตั้งนี้ก็เป็นเขตเลือกตั้งเก่าของผมด้วย
กระแสตอบรับค่อนข้างดีอย่างเงี้ยอาจารย์ใจอ่อนบ้างยังครับ
<laughs> เป็นรู้สึกแต่เป็นกำลังใจให้กับพรรคแล้วก็ให้
เนี่ยนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับพรรคแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ถึงเวลานะคะก็แค่มายินดีแล้วก็สนับสนุนในฐานะสมาชิกพรรคส่วนวันพรุ่งนี้จะไปให้กำลังใจว่าที่ผู้สมัครสสกทมด้วยตัวเองไหมนะคะก็บอกว่าขึ้นอยู่กับนโยบายของรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์แต่ว่าทีนี้นอกจากพูดถึงเรื่องนี้แล้วนะคะยังมีประเด็นที่คุณอภิสิทธิ์ได้สัมภาษณ์กรณีที่ม็อบ3นิ้วเนี่ยไปป่วนเวทีของพลังประชารัฐนะคะคุณอภิสิทธิ์บอกว่าก็อยากให้ทุกฝ่ายเนี่ยรักษาบรรยากาศบ้านเมืองรักษาบรรยากาศการหาเสียงเอาไว้แล้วก็บอกว่าทุกคนเนี่ยก็มีสิทธิเสรีภาพที่จะแสดงออกแต่ก็อยากให้บรรยากาศเนี่ยเป็นไปด้วยดีจริงๆนักข่าวถามด้วยนะว่าเอ้าถ้าเกิดอย่างเนี้ยมาป่วนประชาธิปัตย์เนี่ยจะทำยังไงอ่ะไปฟังเพิ่มเติมค่ะ
มองเรื่องนี้ยังไง
คือใจผมนะครับ ทุกคนย่อมมีสิทธิเสรีภาพในการที่จะแสดงออก แต่ว่าถ้าอยากจะให้บรรยากาศของบ้านเมืองไปด้วยดี ผมคิดว่าในระบอบประชาธิปไตยก็มันเป็นกระบวนการที่ เราสามารถที่จะอยู่กับความแตกต่างและก็หาข้อยุติร่วมกันได้เพราะฉะนั้น อยากจะขอให้ทุกฝ่ายช่วยกันประคับประคองให้บรรยากาศมันไปได้ด้วยดีครับ
ถ้ามาเวทีประชาธิปัตย์ตอนหาเสียงอาจารย์มองว่าจะ
ก็ผมก็เจอมาเยอะแล้วนะครับแล้วก็กำชับมาตลอดว่าอยากให้ระมัดระวังนะครับแต่ว่าดีที่สุดนะครับก็คือ คำนึงถึงภาพรวมว่าเราอยากให้ประเทศเดินหน้าด้วยกระบวนการประชาธิปไตยและการเลือกตั้งครับ
นี่นะคะก็บรรยากาศเมื่อวานเมื่อเช้านี้นะคะ คุณอภิสิทธิ์ก็บอกว่า ก็อยากจะให้รักษาบรรยากาศในการเลือกตั้งเอาจริงๆเมื่อวานเนี่ยคนที่ไม่ได้รักษาบรรยากาศเนี่ย เป็นกลุ่ม3นิ้วนะ
พรรคการเมืองเขาก็พยายามรักษาบรรยากาศกันอยู่นะคะเพราะมันก็ขึ้นอยู่กับ มันก็เป็นสิ่งที่รักษาคะแนนเสียงเขาด้วยนะคะ
ใช่ จำได้ไหมคือตะวันแบมเนี่ยตั้งแต่พอ
ประกาศเลิกอดข้าว
เลิกอดข้าวแล้วก็ร่างกายกลับมาแข็งแรงอย่างรวดเร็วเนี่ยเราก็เห็นใช่ไหมพี่ที่ตะเวนไปเวทีนั้นเวทีนี้เยอะอยู่
แรงมา ค่ะ
ที่ถ้าไปดีๆเขาก็ให้ขึ้นใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะแต่ก็ไปให้มันดีๆ
แล้วมีหลายเวทีนะ
ก็อย่าไปทำให้มันเสียบรรยากาศนะเอาอย่างนี้ดีกว่าทีนี้ไปดูพรรคไทยภักดีนะคะตั้งเวทีกันในคอกวัวเลยค่ะเปิดตัว10ผู้สมัคร บอกว่าจะชนบ้านใหญ่บุรีรัมย์เลยนะคะคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมหัวหน้าพรรคไทยภักดีนี่มีปราศัยเรื่องนโยบายพรรคโดยเน้นไปที่เรื่องของไฟฟ้าค่ะบอกว่าผลประกอบการโรงไฟฟ้าเอกชนปีที่ผ่านมาเนี่ยกำไรเป็นหมื่นล้านขณะที่กฟผ.เป็นหนี้กว่าแสนล้านต้องซื้อไฟฟ้าจากเอกชนราคาแพงแล้วมาเก็บค่า FT ขึ้นค่าไฟกับประชาชนขณะที่โรงไฟฟ้าจากพืชพลังงานต้นทุนไม่ถึง1บาทซึ่งตอนนี้ก็มีอยู่หลายโรงแต่ว่ากระทรวงพลังงานกลับไม่เปิดรับซื้อคุณหมอก็เลยตั้งข้อสังเกตว่ากระทรวงพลังงานต้องโง่และโกงถึงปล่อยให้ค่าไฟเป็นภาระของประชาชนอันนี้คุณหมอบอกนะคะแล้วก็ยืนยันว่าไฟฟ้าราคาถูกทำได้ทุกวันนี้เกษตรกรทำนาก็มีแต่หนี้หากแบ่งที่นามาทำหญ้าแปลงหญ้าเนเปียรัฐบาลประกันกำไรให้ 10,000 ถึง 14,000 บาทต่อไร่ต่อปีและนำมาผลิตไฟฟ้าทำให้ค่าไฟจะเหลือหน่วยละ 2.50 บาท ก๊าซหุงต้มถังละ 250 ปุ๋ยยูเรียกระสอบละ 750 คุณหมอวรงค์บอกว่าต้องสู้กับกระทรวงพลังงานที่ไปเอื้อในทุนแล้วในทุนก็เอาเงินไปให้พรรคการเมืองจึงไม่มีพรรคไหนพูดเรื่องนี้แต่ไทยภักดีไม่รับเงินนายทุนผูกขาดต้องการแก้ปัญหาประชาชนไม่ทำนโยบายฉาบฉวยพรรคการเมืองอื่นเนี่ยหาเสียงเช่าโรงแรมสถานที่ใหญ่โตแต่ไทยภักดีนี่เลยค่ะมาหาประชาชนถึงหมู่บ้านแม้กระทั่งคอกวัวอย่างภาพที่เห็นก็เป็นเวทีหาเสียงได้นะคะอันนี้จากคุณหมอวรงค์บอกว่าวันนี้พี่น้องเกษตรกรก็ต้องมาช่วยไทยภักดีสักหน่อยนะคะยืนยันว่าตอนนี้หลายพื้นที่เกษตรกรตื่นรู้มากขึ้นก็เชิญชวนมากาไทยภักดีทั้ง2บัตรนั่นเองนี่อยู่ในคอกวัวนะแล้วจะชนกับบ้านใหญ่บุรีรัมย์ด้วยนะคะ
โอ้โห คือ ไม่แล้วคือเราจะเห็นนะเวลาไปที่ไหนก็จะแบบเปิดตัวมันก็ต้องมีเวทีหรือว่าอะไรที่เป็นเรื่องราวอันนี้ก็มีแบบกิมมิกหน่อย
ใช่ค่ะ
นะคะก็เป็นกิมมิกแล้วก็เป็น นโยบายที่พรรคไทยภักดีเนี่ยก็ไป เล่าสู่กันฟังให้กับพี่น้องในพื้นที่โอ้โหชนบ้านใหญ่บุรีรัมย์
ค่ะ ใช่มาชนเลย
ใช่